สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้แอร์จะมารีวิวการ์ดชุดใหม่กัน คราวนี้เป็นเป็น Buddyfight นะคะ เอาใจสาวกของ Buddyfight เลย โดยชุดนี้จะเป็นนี่เลยกล่องสีแดงสดเลยนะคะ เป็นชุด บี เอฟ ที Buddyfight บี ที ศูนย์ ห้าขีดหนึ่งนะคะ เป็นภาคหนึ่งชุดที่สิบแล้วนี่ กล่องนี้เลย โดยในกล่องนะคะ จะบรรจุด้วยการ์ดทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบด้วยกัน โอ้ และนี่พิเศษเลย มีแถมการ์ดเรืองแสงในกล่องทั้งหมด สอง ใบด้วยกัน ว้าว คือมีการ์ดฟอยล์สองใบนะคะ เรามาดูข้างๆกล่องเป็นแบบนี้เนาะ นี่ เรามาดูข้างหลังบ้าง ข้างหลังเขาบอกว่าในชุดเนี้ยจะประกอบด้วยการ์ดทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ โดยมี สอง เวอร์ด้วยกัน โดยเวอร์แรกจะเป็น Dragon World นะคะ ใครเป็นสาวก Dragon World นี่ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ใบเลยทีเดียว ว้าว เยอะมาก แล้วก็เอาไปใส่ deck ได้เลย ส่วนอีกอันนึงเป็น Darkness Dragon World นะคะ ก็มี สิบห้า ใบเช่นกัน ว้าว แต่ต้องบอกว่าเก่งทุกใบเหมือนกันนะคะ ให้เป็นตัวนี้ ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นรายชื่อของการ์ดเนาะ ว่าแบบการ์ดแต่ละอันมีชื่ออะไร ในเนี้ยมันมีการ์ดชื่ออะไรบ้าง ก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อคร่าวๆเนาะ แต่ว่าเข้าใจว่าอ่านไม่ค่อยออกหรอก แต่แอร์ให้ดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าแบบจริงๆแล้วไอ้พวกชื่อพวกเนี้ยมันมีตัวอะไรบ้าง นี่ จะเป็นเริ่มต้น เดี๋ยวแอร์เริ่มที่ตัวนี้นะคะ ชวบ Dragon World เป็นตัวนี้เลย ว้าว เป็นการ์ดฟอยล์หน้ากล่องเลย นี่ เป็น Dragon World สุดเท่เลยนะคะ เป็นสุดยอดมังกรเกาะเหล็ก ดัมเบเกอร์ดากอนนะคะ ว้าว ตัวนี้เก่งมาก พลังก็เยอะนะคะ ความสามารถก็แบบสุดเท่เลย ใครที่เล่น Dragon World นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีแบบเอาไปใส่ deck เลย แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นการ์ดฟอยล์เหมือนกัน ชวบ การ์ดฟอยล์หน้ากล่องเหมือนกัน ตัวนี้ นี่เลย ตัวนี้คือ Dead Ruler สิบสาม ว้าว แค่ภาพก็เท่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Darkness Dragon World ที่ว่าเป็นแม่ทัพตัวใหม่ของชุดนี้เลย นี่ โห พลังเยอะมากถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เลยนะคะ สุดยอด สุดยอด พลังโจมตีนี่เหลือล้นจริงๆ นี่ใครที่แบบเล่น Darkness Dragon World นะ ก็แบบเอาไปใส่ deck ได้เลย มาต่อมาเดี๋ยวแอร์จะรีวิวให้ให้ดูแต่ละใบละกันว่าในชุดเนี้ยจะมีการ์ดที่บอกว่าเป็น Dragon World ทั้งหมด ยี่สิบเก้า แบบอะมีตัวไหนบ้าง ก็เดี๋ยวแอร์ก็ถ่ายรูปให้ดูเป็นใบๆเป็นใบๆไปละกัน เพื่อนๆที่อาจจะดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ว่าแบบอยากได้ใบไหนใบไหนที่เหมาะกับ deck เรา นี่ก็เริ่มต้นที่ตัวนี้เลย อัศวินมังกร สปาร์ตากุส นี่เป็นเริ่มต้นที่ Dragon World ก่อนนะคะ นี่แอร์ก็ไล่ให้ดู Dragon World ก็ไอ้ก็จะพยายามถ่ายให้ชัดทุกใบละกัน ส่วนใบไหนที่เพื่อนๆอยากได้แล้วมันไม่ชัดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ใหม่ แต่คิดว่าน่าจะชัดทุกใบเนาะ ก็สำหรับคนที่ดูไม่ทันก็แคปหน้าจอ เออตรงที่มันชัดๆเนาะ แล้วก็เก็บไว้ดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้เลย ไอ้ก็เอามาให้ดูกันแบบชัดๆเลย เพื่อนๆที่หาซื้อใบไหนอยู่ ก็มาซื้อได้นะคะ โดยที่ร้านเราก็มีขายเนาะ หรือว่าถ้าเกิดมาที่ร้านไม่ถูกเนาะ ก็สามารถสั่งซื้อในเพจ Vanguard Card Shop ได้เลย นี่ก็สามารถส่งไปรษณีย์ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ถึงบ้านได้เลยนะคะ สั่งซื้อจ่ายเงินก็รอรับได้เลย เป็นพวกนี้ หรือใครที่แบบอยากมาดูของจริงก็มาได้ที่ร้านเลย Vanguard Card Shop นะคะ ร้านเราอยู่ที่ดีโอสยามค่ะ ดีโอสยามเฉลิมกรุงชั้นสาม ก็ใครที่หาเพื่อนเล่นก็สามารถมานั่งเล่นที่ร้านได้เนาะ ก็มีแบบเพื่อนๆหลายๆคนมานั่งเล่นกัน ได้เพื่อนใหม่ด้วย เยอะแยะเลย ก็เล่นกันได้นะ ทั้ง Buddy Fight ทั้ง Vanguard นะคะ รวมถึง Battle Spirit ด้วย นี่พวกนี้ก็คือ Dragon World นี่สาวก Dragon World คงถูกใจน่าดู คือมีการ์ดทั้งหมด ยี่สิบเก้า แบบเลยทีเดียว มีครบเลย แทบจะแบบเอาไปใส่จัด deck เพิ่มอีกนิดหน่อยก็เล่นได้แล้ว แถมเก่งด้วยนะคะ เยอะแยะเลย ยี่สิบเก้า แบบ เต็มอิ่มกันเลยทีเดียว เก่งๆทางนั้น นี่ตัวนี้ สายเป็นท่าไม้ตาย ว้าว วิชาอัศวินมังกร The Glorious Legacy ว้าว เก่งมาก อ่ะ ต่อมา จะเป็น Darkness Dragon World นะคะ ก็คือตัวแม่ทัพแอร์ให้ไปดูไปแล้วเนาะ ที่เป็น ที่เป็นฟอยล์ แต่อันนี้เป็นตัว นี่เป็นตัวรองแม่ทัพลงมา รวมถึงพลทหารนะคะ นี่ก็เอามาดูกัน มีทั้งหมด สิบห้า แบบด้วยกันเลย เยอะแยะเลย ใครเล่นแคลนนี้ ใครเล่นเวอร์นี้ก็คงถูกใจเช่นกัน เพราะว่าสามารถเอาไปใส่ deck ได้ เพิ่มความเก่งให้ deck ได้เต็มที่เลย นี่ทั้งหมด สิบห้า แบบนะคะ นี่จะดูจากรูปแล้วเนาะ Darkness Dragon World น่าจะเป็นแบบอารมณ์มังกรที่แบบมืดๆหน่อย มังกรอสุรกาย รูปจะโหดนิดนึงนะคะ ใครที่เล่นเวอร์นี้ก็แปลว่าต้องการแบบความโหด รูปนี่แบบสุดยอดเลย ไม่เหมือนแบบ Dragon World เนาะ แต่ Dragon World นี่จะเป็นแบบมังกรไฟหน่อย อันนี้จะเป็นมังกรมืด ชอบ clan ไหนชอบเวอร์ไหนก็ ลองจัดเล่นดูได้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้ไอเดียในการจัดเนาะก็สามารถมาคุยทักทายกันได้ คอมเมนต์ที่คลิป หรือ คุยกันในเพจก็ได้นะคะ และสุดท้ายตัวนี้เลยฟืบท่าไม้ตายตัวใหม่ของ Darkness Dragon World เนาะ เห็นไหมเอ่ยตืด อ่าได้แล้ว ว้าว สุดเท่สุดเก่งเลย ใครที่เล่น Darkness Dragon World ก็ หาซื้อได้ไปใส่เด็กเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็หมดแล้ว ทั้งหมดก็คือที่รีวิวไปจะเป็น Darkness Dragon World กับ Dragon World นะคะ นี่ก็เป็นของชุด บี ที ศูนย์ ห้าขีดหนึ่งเลย ว้าว ก็จบไปกันแล้ว สำหรับคนไหนที่ดูแล้วอยากได้เนาะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop นะคะ พิมพ์ Vanguard เว้นวรรคการ์ดเว้นวรรคช็อป ลงไปที่ Facebook เนาะ ก็จะเจอเพจของร้านเราเลย แต่สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าพิมพ์ตรงไหนก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะคะ แอร์ ทำลิงก์ไว้ให้คลิกเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเข้าไปเป็นเพื่อนพูดคุยกัน คอมเมนต์ จะซื้อของจะพูดคุยอยาก แชร์ประสบการณ์อะไรก็สามารถคุยกันได้นะคะ ได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้เนาะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นเพื่อนกันต่อได้เลยนะคะ ก็ วันนี้ก็แอร์ก็เท่านี้ละกัน ไว้พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้านะคะ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย